กลุ่มน้ำไม่อาบ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยจะจัดทริปไปทำบุญแล้วก็เป็นช่วงแบบอากาศหนาวด้วยค่ะ
ครับ พัดได้บุญจริงๆใช่ไหม
ได้บุญจริงค่ะ ตั้งใจจะไป แต่สุดท้ายระหว่างทางเนี่ยไม่รู้ทำบาปไปด้วยหรือเปล่า
ครับ
คุณผู้ชมรอบนี้รวมตัวกันได้เป็นหมื่น แล้วการรวมตัวในครั้งนี้ก็จะเห็นว่าระหว่างทางก็จะมีเกี่ยวกันไป
ครับ
ไอ้เกี่ยวกันไปเนี่ยเราไม่ห่วง
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของเราอยู่แล้ว แต่ที่น่าตกใจก็คือพฤติกรรมการขับรถแบบนี้ แต่ล่าสุดได้ข้อมูลมา เห็นบอกไปชนพระบิณฑบาตค่ะ สอบถามกับชาวบ้านแถวๆนี้เขาบอกว่าถ้าขับกันเองเนี่ยแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ไม่เป็นไร แต่ล่าสุดได้ข้อมูลมา เห็นบอกไปชนพระบิณฑบาตค่ะ
เหตุการณ์ชนพระที่บิณฑบาตเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะฮะลองดูหน่อยมันมีภาพเป็นอุบัติเหตุที่เขาบอกว่าคือแต่เช้ามืดเลยสายที่มาจากลพบุรีเนี่ยคุณผู้ชมไปชนเอากับพระช่วงตอนประมาณ 7 โมงเช้านี่ฟ้ายังไม่สว่างเท่าไหร่ท่านก็บิณฑบาตของท่านเป็นประจำตามกิจของสงฆ์ทุกวัน วันนี้ข้ามถนนปั๊บชนเปรี้ยงท่านสลบคาที่เลย
คือปลายทางเนี่ยจะไปเพชรบูรณ์แต่ระหว่างทางขับไปก็ชนกันไปเกี่ยวกันล้มกันไป มีความสูญเสียเกิดขึ้นอีกหนึ่งชีวิต วันนี้ชาวเน็ตถึงขนาดติดแฮชแท็ก ผ้าขาวพร้อมห่อสุดหล่อพร้อมยัง แต่ว่าการขับรถเสี่ยงขนาดนี้ทำให้นายพานุพงศ์อายุ 28 ปี ตอนแรกถูกรถชนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต จุดที่ไปประสบเหตุอยู่ลพบุรีเหมือนกันค่ะแถวแถววัดถ้ำเขาปรางที่ชัยบาดาล
เอาขยับจากจุดเมื่อกี้มาหน่อยนึง
ขยับไปอีกนิดนึงชนพระเสร็จปุ๊บไปชนกำแพงต่อ เห็นบอกว่าจังหวะนั้นชาวบ้านพาเราไปดูจุดที่เกิดเหตุ พุ่งชนกำแพงมีรอยครูด แล้วก็น่าจะขับเร็วแล้วมันหลุดถนน ชาวบ้านตรงจุดเกิดเหตุบอกว่าน่าจะช่วงประมาณตี 3ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนอนไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกปี ส่วนตี 5ตื่นขึ้นมาเลยรู้ว่าอ๋อมีอุบัติเหตุตอนแรกนึกว่าแค่เจ็บสุดท้ายมารู้ว่าเสียชีวิต
มาทั้งคืนไหม
รถจะมาประมาณตี 3พวกแก๊งไม่อาบน้ำเนี่ย
อ่า
นะออกจากมาตี 3ออกมาขับไปเรื่อยเรื่อยขึ้นไปไอ้นี่ตี 5:30
เสียงดังมากไหมฮะ
โอ้ชาวบ้านชาวช่องนอนไม่ได้อ่ะ
ฮะ
เรียกว่ามาเนี่ย เสียงให้เกลียวมาเลย
อ๋อผ่านมาประมาณตี 3ผ่านมา
ที่มันเกิดอุบัติเหตุเกิดตี 5
อ่าฮะ
ตี 5นะเอาเพราะว่าผมตี 5:30ผมตื่นมาผมเห็นรถมาจอดกัน ไอ้พวกไอ้เนี่ยผมก็เลยเข้ามาดู
ฮะ เรียกว่าวิ่งมาทั้งคืนเลย
ทั้งคืนเลยเริ่มตี 3
เสียงดังมากไหมครับ
โอ้โห เรียกว่าคาวาก็ลองคิดดูว่ารถแต่งไง
ฮะ
แป๊ดแป๊ด
ครับ แล้วรถนี่ที่พังที่ประสบอุบัติเหตุนี่ได้รับความเสียหายเยอะไหม
โอ้ย ขี่ไม่ได้หรอก ซ่อมก็ซ่อมอีกเรียกว่าเยอะ
สนุกกับฟีเจอร์ Poll and Vote แจกรางวัลใหญ่ตลอดทั้งปี 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย